สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสุดพิเศษ บนเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา กับแปลงที่มีวิวทะเลสาบกว้างไกล อากาศบริสุทธิ์ และศักยภาพในการพัฒนาแบบไร้ขีดจำกัด นี่คือที่ดินขนาดใหญ่ถึง 13 ไร่ 3 งาน 26.8 ตารางวา ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดทั้งหมด 26 ใบ สามารถซื้อขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาพร้อมกับทางเข้าออกสะดวก ใกล้ชุมชน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว เหมาะสุดๆสำหรับการพัฒนาโครงการระดับไฮเอนด์ ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ กับวิวสุดลูกหูลูกตาของทะเลสาบสงขลา ได้ชมพระอาทิตย์ตกทุกเย็นจากพื้นที่ของคุณเอง ไม่ว่าจะพัฒนาเป็นพูลวิลล่าหรู หรือรีสอร์ทแนวธรรมชาติ หรือแม้แต่หมู่บ้านพักอาศัยระดับพรีเมียม ทุกไอเดียสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่ เกาะยอขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยศักยภาพการลงทุน ด้วยทำเลที่ไม่ไกลจากตัวเมืองสงขลา ใช้เวลาเดินทางเพียง 15 นาที และเพียง 30 นาทีถึงสนามบินหาดใหญ่ ทำให้สะดวกทั้งนักท่องเที่ยว และผู้ที่มองหาที่อยู่อาศัยที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเกาะยอ เช่น วัดแหลมพ้อ พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา หาดสมิหลา และร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังต่างๆ ทำให้การพัฒนาโครงการเพื่อการท่องเที่ยว หรือรีสอร์ทระดับ 5 ดาว เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ พื้นที่โดยรอบยังมีชุมชนที่น่ารักและอบอุ่น โครงการระดับไฮเอนด์สามารถดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและนักลงทุน ทั้งจากไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนแบบ Exclusive มาสรุปข้อดีของที่ดินแปลงนี้กันบ้างนะคะ ขนาดใหญ่ กว้างกว่า 13 ไร่ รองรับโครงการได้หลายรูปแบบ วิวทะเลสาบสวยงาม เหมาะสำหรับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับไฮเอนด์ เอกสารสิทธิ์ชัดเจน เป็นโฉนดทั้งหมด ซื้อขายได้อย่างมั่นใจ ทำเลศักยภาพสูง ใกล้ตัวเมืองสงขลาและสนามบินหาดใหญ่ มีถนนทางเข้าออกสะดวก เดินทางง่าย ไม่ลำบาก โอกาสลงทุนมหาศาล รองรับการพัฒนาได้ทั้งรีสอร์ท พูลวิลล่า หรือโครงการหรู สำหรับผู้ที่สนใจที่ดินแปลงนี้ เสนอขายในราคาพิเศษเพียง 165,804,000 บาท พร้อมค่าโอนที่ผู้ขายออกให้ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินวิวทะเลสาบสงขลาที่ดีที่สุดเพื่อการลงทุน นี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 0992216289 รายละเอียดเบื้องต้นอยู่ใต้คลิปนะคะ ที่ดินทำเลทอง วิวทะเลสาบสงขลา โอกาสลงทุนที่คุณต้องรีบคว้าไว้นะคะ สนใจรีบติดต่อขอเยี่ยมชมที่ดินและจับจองเป็นเจ้าของที่ดินได้เลยนะคะ ที่ดินสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะโฉนดคุดแดงทุกแปลงนะคะ วิวทะเลสาบสวยงาม วิวทะเลสาบสงขลาทำเลสวยมาก เหมาะสำหรับพัฒนารีสอร์ทที่พักอาศัย หรือโครงการสุดพิเศษของคุณ ชมวิวทะเลสาบสงขลาได้แบบเต็มตา สัมผัสความเงียบสงบและความงามของธรรมชาติ ในราคา 165,804,000 บาท ค่าโอนผู้ขายออกให้ อย่าพลาดโอกาสการลงทุนที่มีศักยภาพนะคะ เนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะคะ ที่ดินตั้งอยู่ในทำเลที่โดดเด่นมากๆของตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวทะเลสาบสงขลาได้อย่างสวยงาม และเต็มอิ่มด้วยขนาดพื้นที่กว้างขวาง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาโครงการต่างๆ เช่น รีสอร์ท โรงแรมที่พักอาศัย หรือโครงการบ้านพักตากอากาศ จุดเด่นของที่ดินวิวทะเลสาบสวยงาม ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในจุดที่สามารถชมวิวทะเลสาบสงขลาได้อย่างเต็มที่ ให้ความรู้สึกสงบและใกล้ชิดกับธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่เงียบสงบ พร้อมวิวที่สวยงาม เดินทางสะดวก อยู่ใกล้ถนนหลักที่เชื่อมต่อกับแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญในเมืองสงขลาทำให้การเดินทางเข้าออกเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการลงทุนด้วยขนาดพื้นที่ขนาดใหญ่และเอกสารสิทธิ์ที่พร้อมมาก รวมถึงทำเลที่มีศักยภาพสูงในพื้นที่ที่กำลังเติบโต ทำให้ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในการสร้างโครงการที่มีมูลค่าสูง ราคาเสนอขายอยู่ที่ 165,804,000 บาท ผู้ขายออกค่าโอนให้ ข้อมูลเอกสารสิทธิ์ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดรวม 26 ใบ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้ซื้อทันที